สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณจะมาสาธิต งานปฏิบัติเหมือนกันเช่นเคยนะคะ อันนี้เป็นงานปฏิบัติเกี่ยวกับการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายนะคะ เป็นการเนาผ้าแบบเท่ากัน ถามว่ามีความสำคัญอย่างไรนะคะ ในการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย นักเรียนเสื้อผ้านักเรียนมีการหลุดลุ่ยของชาย หรือกระดุมหลุด นักเรียนไม่จำเป็นต้องไปให้ที่ร้านเขาซ่อมแซมนะคะ เราสามารถปฏิบัติเองได้ง่าย ดังวิธีต่อไปนี้เลยค่ะ อย่างครูจะให้ดูนะคะลูก สิ่งแรกที่นักเรียนต้องเตรียมก็คือผ้านะคะ แล้วก็ด้าย เรามาดูกันเลยค่ะ อ่า เป็นการซ่อมแซมผ้าอย่างง่ายนะคะ ในการเนาผ้าเท่ากัน นี่คืออุปกรณ์ที่เรียนต้องเตรียมนะคะลูก อุปกรณ์และขั้นตอนการทำค่ะ สิ่งแรกที่เรียนต้องเตรียมนะคะ คือด้ายนะคะ ด้ายเย็บผ้า สอง คือเข็มเย็บผ้านะคะ สามนะคะ คือเศษผ้านะคะ จะเป็นผ้าลายพื้นหรือจะพันผ้าที่มีลายก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่นักเรียนจะหาได้เลย ต่อไปนะคะ เป็นกรรไกร ดินสอหรือปากกานะคะ ไม้บรรทัด ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนนำผ้านะคะ ที่นักเรียนเตรียมเอาไว้นะคะ ผ้ามีขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ผ้านะคะ จะเป็นผ้าที่มีลายหนึ่งด้าน แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นผ้าขาวนะคะ ถ้านักเรียนเลือกใช้ผ้าที่มีลายนะคะ ขอให้นักเรียนพับตามแบบของคุณครูได้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เย็บผ้าในด้านที่มีสีขาว มาดูความกว้างความยาวของผ้ากันค่ะ ความกว้างนะคะ นักเรียนนำไม้บรรทัดมาขึ้นมาเลย คุณครูกำหนดให้ความกว้างทั้งหมด ความกว้างของฝั่งนี้นะคะ คือ หก นิ้ว เห็นไหมคะ หก นิ้วค่ะ ส่วนความยาวฝั่งนี้นะคะ ให้นักเรียนวัดออกมาทั้งหมด สี่ นิ้วนะคะ จำนวนหนึ่งผืนเท่านั้นนะ หนึ่งผืนนะคะ ในขั้นตอนการตัดของผ้านะคะ ให้นักเรียนให้ผู้ปกครองช่วยเหลือนะคะ ต่อไปนะคะ บอกแล้วที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะ ถ้าเป็นผ้าสี ให้เรียนพับด้านที่เป็นสีขาวออกมาแบบนี้ พับประมาณเศษสามส่วนสี่นะคะ นำไม้บรรทัดที่คุณครูให้เตรียม อ่านำด้านที่มีเซนติเมตรเข้ามานะคะ วางไว้ด้านบน ด้านนี้คือด้านเซนติเมตรนะคะ นำดินสอหรือปากกาขึ้นมา ขีดความยาวของเส้นที่นักเรียนจะต้องเย็บนะคะ หนึ่งเซนติเมตร เว้นหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ขีดอีกหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ขีดไปเรื่อยๆเลยแบบนี้นะคะ จนหมดสูตรของผ้าที่เรามี นะคะ ขีดให้ตรงนะลูก อ่า อันนี้คุณครูขีดเสร็จแล้วนะคะ มีความยาวและความกว้างเท่าๆกันนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเตรียมด้ายนะคะ ด้ายนักเรียนนำมาเป็นด้ายสีนะลูก อ่า ด้ายนี้นะคะ ร้อยใส่เข็ม ความยาวพอประมาณ แล้วก็ผูกปมที่ปลายด้ายด้วยนะคะ ทำการเย็บโดยขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ให้เรียน ทำตั้งแต่เส้นแรกนะคะ จุดแรกที่นักเรียนนำเข็มขึ้นมานะคะ ร้อยเข็มขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงให้สุดปลายด้ายนะคะ แล้วก็ลงในเส้นที่นักเรียนขีดเอาไว้แบบนี้ แล้วก็ดึงลงลงไปค่ะ ให้ด้ายทับเส้นปากกาหรือดินสอที่นักเรียนขีดเอาไว้ให้มิดชิด นะคะลูก นักเรียนจะต้องทำทั้งหมดสองเส้นนะคะ สองเส้นนะ เส้นแรกคือด้านบนที่ครูกำลังทำให้ดูอยู่ คือเส้นของการนักเรียนต้องขีดเป็นการแนะแนวเอาไว้ว่านักเรียนต้องเย็บแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นที่สองด้านล่างนักเรียนจะต้องเย็บโดยไม่มีรอยดินสอหรือปากกานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดู อันนี้เย็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้สมาธิและความฝึกอดทนนะลูก พยายามทำเองนะคะ อ่า ขึ้นในจุดแรก ของเส้นนะคะ แล้วก็ลงที่ปลายเส้นลงไป ดึงด้ายให้ตึง แบบนี้เลย นี้เลยนะคะ ทำไปครบ อ่า อันนี้คือตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะคะลูก เส้นบนเป็นเส้นที่นักเรียนเย็บตามรอยดินสอของตัวเอง ส่วนเส้นล่างเป็นเส้นของการที่นักเรียนเย็บ ด้วยมือของตัวเอง ด้านบนและด้านล่างมีความยาวเท่าๆกันนะคะ ส่วนด้านล่างไม่ไม่ตรง คือจะขึ้นภูเขาลงภูเขาก็ได้ครูไม่ว่าอะไรนะคะ อ่า เสร็จแล้ววิธีการเย็บผ้าหรือการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายนะคะ เป็นการเนาแบบเท่ากัน นักเรียนลองฝึกดูนะคะ นักคุณครูเชื่อว่านักเรียนต้องทำได้นะคะ เด็กของคุณครูเก่งทุกคนนะคะลูก แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย